มีพระรัตนตรัยภายนอก กับพระรัตนตรัยภายใน พระรัตนตรัยภายนอกเนี่ยเรารู้จักกัน มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของพระองค์ และพระสงฆ์ที่ทรงจำเอาไว้ แต่แม้แต่พระสงฆ์นี่แหละ ก็ยังต้องหาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ที่พระรัตนตรัยที่จะเป็นที่พึ่ง ที่สมบูรณ์จริงๆแล้ว นอกเหนือจากภายนอก ก็คือพระรัตนตรัยในตัว พระรัตนตรัยในตัวตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีใครพูดถึง ทั้งที่มีอยู่ในตัว แล้วก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ก็ไม่ได้นำมาศึกษากัน ไม่ได้นำมาฝึกฝน แล้วก็ไม่ได้นำมาสั่งสอน ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นสิ่งที่เราต้องรู้จัก ต้องเข้าถึงให้ได้ ชีวิตจึงจะปลอดภัยอย่างแท้จริง